มามีขา
ค่ะ
ล่าสุดได้คนมงมาแล้ว
เออ
แล้วก็เรียกได้ว่าแบบสมใจแฟนนางงามทั่วโลกเลยเป็นไงบ้างคะ
ได้ โอ้โห ช่วงนี้ดังมากดังมาก รู้สึก happy ค่ะ
เออ
ทุกคนก็ enjoy นะสนุก
เออ แล้วอย่างล่าสุดเมื่อคืนก็ทำยอดให้พี่ณวัฒน์ได้ไปถึงล้านบาท 1,200,000 เลย
ล้านสองโอ้โหดีค่ะ แบบนี้ป๊าป๊า happy ค่ะ
เออแล้วส่วนตัวหมามีเป็นยังไงบ้างคะพอได้อินเดียมาเป็นมงใหญ่ของ MGI ปีนี้
รู้สึกแปลกใหม่ แล้วก็รู้สึกว่าตรงใจทุกคน แต่ว่ายังเดี๋ยวก็รอดูไปน้องเขาจะได้อะไรเปิดเผยความสามารถเขาได้มากเพียงไหนนะคะมันต้องรอดูไปมันเพิ่งได้อาทิตย์เดียวเอง
อืม อ่า
ใช่ไหม
มามีค่ะหลังจากน้องมงลงมันก็มีดราม่าเนาะทั้งเรื่องของ
ค่ะ
มิสแกรนด์พม่าด้วย อันนี้มันส่งผลกระทบต่อองค์กรเรายังไงบ้างคะที่ผ่านมา
ส่วนใหญ่แล้วก็เป็นพวกคอมเมนต์มากกว่าที่จะมีผลกระทบนะคะ แต่ว่าคอมเมนต์จากทั่วโลกเนี่ย เขาก็ดูไปในทิศทางเดียวกันว่า
อืม
การประกวดเนี่ยค่อนข้างสมมง
อืม
มันมีก็ค่อนข้างเห็นด้วยนะคะปีนี้ ทุกตำแหน่งที่ได้อะก็สมมง
อืม
แล้วก็ถูกใจทั้งแฟนคลับชาวไทย ทั้งแฟนคลับต่างประเทศ
อืม
แฟนคลับที่เคยเป็นแบบไม่พอใจเราก็ไม่มีใครค้านนะคะดังนั้นการประกวดปีนี้ถือว่าประสบความสำเร็จค่อนข้างมากนะคะ
ณวันที่แบบเกิดณวัน final ของนี้ตกใจไหมคะว่ามันเกิดเหตุชุลมุนขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
พอดีกลับบ้านไปแล้วมาดูตอนถึงบ้านแล้ว
อืม
ก็นั่งดูข่าวอยู่เกือบ2 ชั่วโมงว่าเอ๊ะมีอะไรเกิดขึ้นนะคะ ก็เห็นตามที่ทุกคนเห็น
อืม
แต่ก็ไม่ค่อยเข้าใจเขาว่าเป็นเพราะอะไรอย่างนี้ละกัน เพราะว่าตำแหน่งรองอันดับ2อ่ะ มันก็ถือว่าเป็นตำแหน่งที่สูงนะคะแล้วก็สำหรับพม่าเขาส่งมา3 ปี ปีแรกเขาก็ top 20 ปีที่2
อ่า
top first runner up
อืม
ปีนี้ second runner up คุณอย่าลืมนะไอ้ Miss Grand International ของเราเนี่ย หัวกะทิทั้งนั้นเลย
อ่า
top 20เนี่ยถือว่าคุณสุดยอดมาก
อืม
แค่ top 20เนี่ยทุก คุณเชื่อไหมมามิเดินลงอ่ะ มาจากเวที
อืม
คนที่ไม่ติด top 20 เขามา congratulate ด้วยความยิ้มแย้มแจ่มใส
อืม
เขา happy กับคือถ้าเราแค่จบสามารถจบการประกวดได้นี่นะถือว่าเราชื่อเรานี่ติดแล้วนะเพราะเนื่องจากว่ามันจะอยู่ใน YouTube ตลอดชีวิต
อืม
คุณเป็นส่วนหนึ่งของแกรนด์ตลอดชีวิต แค่เขามีบางคนเนี่ยแค่เขา มีความสามารถว่าเป็นแค่ส่วนหนึ่งเขาก็ happy ทำไมรองอันดับ2ถึงไม่ happy
อืม
เป็นเพราะอะไรไม่เข้าใจใช่ไหมคะ
หมามีเองอยากอธิบายหรืออยากจะบอกอะไรทางแบบว่าแฟนคลับพม่ารวมไปถึง ND ไหมคะเพราะว่าเขาบอกว่าจริงๆแล้วเขาอะสมควรที่จะต้องได้รับรางวัลทั้ง Popular Vote แล้วก็ชุดประจำชาติด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้พี่วัดอธิบายแล้วใช่ไหม
อืม
ชุดประจำชาติเนี่ยมันไม่ใช่ว่า เสียงโหวตสูงสุดชนะ อย่างนั้นเขาเรียก
อืม
popular vote สำหรับ
อืม
ถ้าเกิดอย่างนั้นการที่เราจะอธิบายวิธีการที่เราจะเอาผู้ชนะเนี่ยมันจะต้องเขียนบนนั้น แต่มันไม่ใช่คิดว่าความเข้าใจของเขาว่าผิด
อ่า
แต่ว่ามันเขาไม่ควรจะเข้าใจผิด เพราะว่าเขาไม่ได้ส่งครั้งแรก
อืม
เขาส่งเป็นครั้งที่3แล้ว ตัวเราไม่เข้าใจว่าเขาไม่เข้าใจอะไร
อืม
มันครั้งที่สามประกวดครั้งที่สามแล้วนะคะ
อืม
กฎมันก็เหมือนเดิมอะค่ะ
อืม
มันไม่ได้เปลี่ยนแปลงทำไมถึงได้คิดว่า แล้วมีความรู้สึกว่าเขาไม่ควรจะไปพูดให้น้องเขาเข้าใจผิดเพราะน้องตอนน้องเขาอยู่บนเวที
อืม
ตอนแค่เป็น second up
อ่า
เขาก็ยังอยู่บนเวที
อ่า
มันต้องไปมีใครเรียกเขาลงมาถูกไหม
อืม
แล้วก็ไปพูดอะไรสักอย่างให้เขาทำให้รู้สึกไม่สบายใจอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ตอนนี้กลายเป็นน้องเขาเข้าใจผิดไปหมดเลยว่าเขาทางเราเนี่ยเป็นการประกวดที่ไม่แฟร์
อืม
เนื่องจากเขาดูจากแค่ยอดโหวตแต่ซึ่งมันไม่ใช่เราพยายามอธิบายให้หลาย ๆ ครั้งแล้วพี่วัดอธิบายแล้ว
อ่า
ถ้าไม่เข้าใจก็ไม่ทราบว่าจะว่ายังไง
อืม เหมือนเขาจงใจที่อยากจะ discredit เราด้วยไหมคะเพราะเหมือนเขาเอาออกมาพูดทั้งในเรื่องแบบการที่มีทีมงานติดต่อไปหลังบ้านเรื่องโหวตเรื่องอะไรอย่างนี้ด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
เป็นอย่างนั้นเป็นไปได้ มันก็เป็นไปได้ค่ะแต่มามิคิดเข้าใจว่าเป็นแค่ส่วนหนึ่งของแฟนคลับ
อืม
พม่านะเพราะว่า
อืม
ดูจากเอาอย่างนี้อยากจากยอด follower ของเรามามีเนี่ยคน
อ่ะ
follow เป็นพม่าเยอะ
อืม
ส่วนใหญ่ยังอยู่กับเรานะคะมีแต่คนใหม่ ๆ ที่มา follow ปีนี้ออกไป
อ่า
คนที่อยู่กับมามีเป็นแสนนะ คนที่เป็นคนพม่าก็คิดว่าพม่าเข้าใจเราเยอะ
อืม อ่า
เยอะค่ะ ไม่ใช่ว่าทั้งหมดไม่เข้าใจเป็นไปไม่ได้
อืมค่ะ
คือคนพม่าที่เข้าใจอะเข้าใจค่ะ
อืม
พม่าที่ไม่เข้าใจก็คือสงสัยเราต้องทำความพยายามเข้าใจค่ะ
ค่ะมามีค่ะแล้วล่าสุดมันก็มีกระแสออกมาว่าตอนนี้มันกลายเป็นว่าลิขสิทธิ์ของพม่าเนี่ยจากคนเดิมกลายมาเป็นของนีนีเลย
ค่ะ เออ ทั้งวันเลย วันนี้ทั้งวันเลย
สรุปยังไงคะ
<laughs> คืออย่างนี้ตอนนี้มีคนมา request นะคะมี 3 ราย
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งตอนนี้กำลังรีวิวอยู่ เพราะว่าของเราเป็นลักษณะ bidding
อืม
bidding ก็คือใครเสนอราคาที่สูงสุด แล้วก็มีโปรอะไรเขาต้องมีโปรเจกต์มาให้เราอะรีวิว
อืม อ่า
แล้วเราก็จะประเมินจากจุดตรงนั้นแต่ว่ามีคนที่นี่แนะนำไหมมี
ค่ะ อ่า
แนะนำมาแต่ว่าไม่ใช่ตัวนี้นี่
อ่า
ก็จะเป็น investor เป็นผู้ลงทุน
อ่า อ่า
อย่างเงี้ยค่ะ
แต่ในอนาคตถ้าเกิดว่าผู้คนที่นีนีแนะนำมาเนี่ยเขาจะให้นีนีนั่งก็ได้ถ้าเกิดเขาสามารถบิด้ได้
ก็ได ก็ได้ก็ได้ก็ได้ แต่ว่าหน่อยนีนีน่าจะไม่ได้นั่งเต็มมั้งลักษณะนี้
<laughs> เออ
แต่ว่าน้องเขาก็น่ารักเขาก็พยายามช่วยคือตัวน้องเขาก็อย่างที่พี่วัดบอกอะเรารับทราบปัญหาน้องมาตลอด
อ่า อ่า
ตั้งแต่เขามงไปที่แล้วอันนี้ทางเรารับทราบเขาก็น้องเขาก็ค่อนข้างเก็บ
ค่ะ
ทั้งหมดไว้เขาไม่เคยพูดอะไรเลยเขา
อ่า
พูดกับเรานะเขาพูดกับมามีเขาพูด
ค่ะ อืม
น้องเขาเป็นคนมี sixth sense นะ
อ่า
นี่เขาเป็นเขามีคนที่เป็น sense ประหลาดมาก แต่ว่าเป็นคนที่มีออร่าในตัวด้วย
อ่า
แล้วก็เป็นคนที่ ค่อนข้างเขาจะไม่พูดในสิ่งที่จะไปทำร้ายคนอื่นนะคะแต่ถ้าเกิดเขาแล้วแต่เขาอ่ะเขาจะมีแถลงข่าวที่พม่าก็คงจะพยายามเคลียร์เรื่องมั้งคะ
อ่า อืม
ก็คงจะเป็นลักษณะนั้นแต่ว่านี่ถือลิขสิทธิ์ขอไหมไม่ใช่ไม่ใช่ต้องขอปฏิเสธมีคนขอมาเดี๋ยวตอนนี้ขอเวลารีวิวนิดนึงนะคะ
ไม่ใช่ อ่า
แต่ว่ามีรับรองทั้งเขมรทั้งพม่าปีหน้ามีแน่
อ่าแต่ก็คือยังไง
แต่ณตอนนี้ยังไม่มีใช่ไหมคะยังไม่มีใครได้
ตอนนี้เอาเป็นว่าตอนนี้กำลัง request เรากำลังรีวิว
อ่าแต่คือยังไงเนี่ยไม่ใช่นีนี
วันนี้ยังไม่ได้ฟันธงไม่ได้ฟันธงให้
ยังไม่ได้วันทงเป็นนีนี
คนนีนีไหมยังไม่ฟันธงด้วย
อ่า
นะคะอย่าง
ก็คือต้องรอติดตามกันไปอีกทีนึง
ใช่ใช่ใช่ขอเวลาหน่อยเพราะว่ามันเพิ่งมาวันสองวันเองนะคะให้โอกาสเขาได้แบบทำ
อ่า
proposal มาอะไรอย่างนี้ขอพิจารณาหน่อยค่ะ
ค่ะ อยากให้หม่ามีช่วยรีวิวมิสแกรนด์อินเดียหน่อยค่ะ MGI ของเราคนล่าสุดเพราะว่าหลายคนก็ค่อนข้างประทับใจในความน่ารักของน้องมากๆเลย
น้องเป็นคนน่ารักมาโดยตลอดนะคะเขาค่อนข้างจะนอบน้อมค่อนข้างจะเป็นเอเชียแล้วก็เป็นคนที่มีความเป็นตัวของตัวเอง
ค่ะ อืม
ไม่ได้เป็นอินเดียมากแต่ว่าผสมเป็น international ด้วยค่อนข้างกล้าในการที่จะออกความคิดเห็นในการที่จะพูดคุย
อืม อืม
นะคะแล้วคนเห็นเขาก็ต้องรักเขาเพราะว่าเขามีเป็นคนมีเสน่ห์
อืม
นี่คือความเห็นส่วนตัว
ค่ะ กับเรื่องหลังบ้านล่ะคะแบบนี้ตอนน้องเก็บตัวน้องเป็นยังไงบ้างเพราะว่าพี่ณวัฒน์ก็เคยให้สัมภาษณ์ว่าคะแนนเก็บตัวมันก็มีส่วนเหมือนกันกับผลที่จะเป็นผู้ชนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ คะแนนเก็บตัวเพราะมันต้องดูทุกวันนะ
อืม
คะตัวน้องเนี่ยทำค่อนข้าง คืออย่างนี้ไอการประกวดครั้งนี้ปรากฏว่าทุกคนน่ะมันค่อนข้างเสมอตัวตลอดเวลา
อืม
บางคนจะแบบบางคือเป็นการตัดสินที่ยากมากเนื่องจากว่ามันไม่มีใคร perfect
อืม
คนนี้สวยคนนู้นฉลาดคนนี้เก่งคนนู้นเดินดีมันจะเป็นอย่างนี้สลับสลับกัน
อ่า
ส่วน น้องน้องเรเชลก็เหมือนกัน <laughs> บางวันก็เดินดีแรกๆเดินก็เดินไม่ค่อยได้แต่ว่าวัน final ก็ทำได้ดี
อ่า
คือเราค่อนข้าง top 20 วันสุดท้ายก็ยังยากมากที่จะดึงว่าใครเป็นที่หนึ่งดังนั้นเนี่ยมันจะต้องแบบว่า top 10มันจะต้องมี speech มันจะต้องมีการเดิน final มันจะต้องมี swimsuit ที่ดูอีกรอบนึงมันจะมีการตอบคำถามนั่นแหละที่การตัดสินได้จริงๆเลย pure มาก
อืม
แล้วเขาก็คำตอบเขาก็ทุกคนก็อาจจะน่าจะเห็นด้วยนะคะเพราะว่าทุกทั่วโลกเขาก็เห็นด้วย
อืม
ว่ามันเคลียร์
อืม
ใช่ไหมคะเหมาะที่จะเป็นที่หนึ่ง
จากกระ จากกระแสวันนี้มันก็ถือเป็นการพิสูจน์แล้วว่า MGI คือสมม่งจริงๆ
ใช โอ้ happy มากปีนี้คนอื่นไม่รู้ว่าเรา happy กันแล้วกันโอ้
ค่ะส่วนตัวหม่ามีเองหม่ามีมีอะไรอยากจะฝากถึงน้องๆนางงามไม่ใช่แค่นางงามต่างประเทศนางงามคนไทยบ้างคะแบบว่าในเรื่องของการประกวด
<laughs> ใช่ การประกวด Miss Grand เป็นการประกวดที่ยากที่สุดในโลก
อืม
จะบอกให้เลยอินเตอร์เนี่ยจริงๆง่ายกว่าไทยแลนด์อีกนะ
อ่า
ถ้าสำหรับคนไทยถ้าหนูผ่านไทยแลนด์ไปได้หนูก็เป็นสุดยอดหนูจะไม่บ่นเลยนะในการที่หนูจะไปประกวดเวทีอื่นเวทีอื่นจะไม่เหนื่อย คนที่ผ่านไทยแลนด์แล้วพอมาประกวดอินเตอร์ก็บอกว่าอันนี้สบายๆนะคะอันนี้เป็นปกติ
อ่า
สำหรับแฟนๆคนไทย สำหรับผู้เข้าประกวดนะอยากให้ประกวดอย่าไปคิดว่าตัวเองต้องชนะ มันเป็นแพลตฟอร์มที่คุณมาปรับพัฒนาความสามารถของคุณ การประกวดครั้งนี้กับประกวดครั้งหน้า ถ้าเกิดปีนี้ไม่ได้ไม่เป็นไรมาประกวดซ้ำไปเรื่อยๆ ยิ่งประกวดจะยิ่งเก่งค่ะ ดังนั้นเนี่ยเชิญมาประกวดที่คนยิ่งเก่งเนี่ยเรายิ่งชอบ เพราะว่าการตัดสินเราไม่ชอบตัดสินง่ายๆ เราชอบตัดสินแบบนึกออกไหมขับเคี่ยวอ่ะแล้วแฟนๆมันก็จะได้สนุกด้วยไงดังนั้นเนี่ยเชิญมาประกวดได้แล้วก็น้องๆควรจะทำเต็มที่
เออ อืม
ถ้าคนมาประกวดแล้วขออีกเวอร์ชันหนึ่งที่ไม่เหมือนเดิมทำยังไงที่จะทำให้คุณ outshine คนอื่น
อืม
อย่างนี้ละกัน
ค่ะ หม่ามีกระซิบบอกได้ไหมคะตอนนี้เริ่มมีแบบว่ามองเล็งเจ้าภาพหรือยังคะสำหรับปี 2025
อ๋อมีมาหลายเจ้าค่ะแต่ปีนี้เดี๋ยวขออนุญาตต้องรีวิวเยอะๆกลัวจะมีปัญหาเหมือนเดิม
เออ
แต่ว่าที่เข้ามาใน list อะเป็นประเทศที่ค่อนข้างพัฒนา
อืม อืม
ดังนั้นไอ้ปัญหาเดิมๆอะคิดว่าน้อย
อืม
แต่ทีนี้ต้องดูว่า ขอดูอีกทีละกันว่าเขาแบบเต็มที่แค่ไหน
อืม
มันต้องคุยเยอะอะค่ะ host มันไม่ได้คุยแบบวันเดียวจบ
มันพี่ณวัฒน์ได้เล่าถึงที่ว่าทางเขมรเขาติดต่อ มาขอโทษหรืออะไรอย่างงี้ไหมคะ
ไม่ได้ยินเลยอะค่ะเป็นมาจากไหนอะ
เออ พี่ณวัฒน์ไปพูดในรายการล่าสุดแล้วเหมือนว่าเขาพยายามติดต่อมาแต่พี่ณวัฒน์ก็คือยังไม่ได้มีการคุยไม่ได้มีอะไร
ค่ะ อ๋อติดต่อแกมั้งเพราะไม่ได้ติดต่อทางแบบนี้เลย
อ่า
ไม่ได้มาทางนี้
อ่า โอเค
อาจจะคุยกับแกแต่ไม่ได้มาทางนี้โอเค